พบกับความตื่นเต้น ความเร้าใจ ความหวังของเธอจะไปถึงเส้นชัยหรือเปล่า สาวน้อยคนนี้จะคว้าแชมป์นักร้องสองไมค์ คนที่สี่ไปได้หรือไม่ ติดตามรับชมกันได้เลยครับ ในครั้งที่แล้ว น้องเนยสาวสวยจากเมืองเหนือของเรา ได้ผ่านศิลปินท่านที่ ยี่สิบหก อย่างคุณเจี๊ยบนนทิยา แล้วศิลปินท่านที่ ยี่สิบเจ็ด ของเธอ นั่นก็คือคุณกิ๊กรุ่งนภา ซึ่งจะมาในบทเพลงเกี่ยวข้าวดอรอแฟน เธอจะผ่านไปได้หรือไม่ หรือจะต้องหยุดฝันของเธอไว้เท่านี้ ไปรับชมพร้อมกันครับ
คุณกิ๊กครับแนวเพลงเพลงนี้เกี่ยวข้าวดอรอแฟนเนี่ย มันเป็นสไตล์มันคืออะไรครับ
มันคือหมอลำหมอลำในตำนานเลยค่ะ
อืม
เป็นผลงานเพลงของคุณแม่นกน้อยอุไรพร
ครับ
นี่คือเป็นปรมาจารย์
ครับ
หมอลำเลย ก็ไม่ต้องตื่นเต้นไม่ต้องกังวลเราเน้นสนุกอย่างเดียว
เอาสนุกไว้ก่อนเลย
สนุกอย่างเดียวค่ะ
มันต้องมีท่าประจำไหมครับถ้าจะร้องเพลงนี้ต้องมีท่า
ก็ ฟ้อนรำสวยๆค่ะเพลงนี้
อ๋อคือแล้ว
ไม่ไม่ถึงกับขั้นกระโดดเต้นโลดเต้นอะไรขนาดนั้น
คือคือนิ้วกระดิกอย่างนี้ได้ไหม
หวานๆ <laughs> ได้
อย่างนี้ได้ไหมแบบขึ้นมา
มือมาขามา
มือเขาจะมาก่อนเนี่ยตำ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 พอเริ่มเมื่อย ปั๊บเอวมาแทน
มือมา
จะเป็นอย่างนี้ พอเริ่มมันก็จะเป็นพักเป็นจุดๆพักเป็นจุดๆพอพลังรวมกันปั๊บ
โอ้
อุ๊ย อะไรเมื่อกี้ดังแควก เอออ้าวเพลงนี้มีอะไรจะแนะนำน้องเนยไหมครับ
อันนี้คือเรารีแลกซ์แล้วเราโอเคแล้วเราสบายๆค่ะ
เอา
เดี๋ยวเราสนุกกัน
เอาละครับคุณผู้ชมครับและนี่คือศิลปินคนที่ ยี่สิบเจ็ดคุณผู้ชมครับคุณกิ๊กรุ่งนภากับเพลงนี้ครับเกี่ยวข้าวดอรอแฟนถ้าไม่มั่นใจเนื้อเพลง สามารถขอดูเนื้อเพลงได้เพราะฉะนั้นจะดูหรือไม่ดูคะ นี่ไม่คิดจะดูเลยหรือไงเนี่ย เลือก
ไม่ดูค่ะ
ไม่ดูครับ เอาคราวนี้ชัวร์แล้วคุณผู้ชมครับถ้าผ่านด่านนี้ไปได้แปลว่านี่เหลืออีกสามคนเท่านั้นเองนะครับคุณผู้ชมครับส่งกำลังใจมาให้น้องเนยเยอะๆเลยนะครับเอาล่ะขอให้โชคดีครับทั้งสองท่านกับเพลงนี้ครับ เกี่ยวข้าวดอรอแฟนคุณกิ๊กรุ่งนภาครับเชิญครับ
ความรักเราคมมาตอนลมหนาวมองเห็นเขาเบาสุขเรื่องสีทอง อายเคยให้สัญญาจะมาเกี่ยวข้าวกับน้องก่อนเดือนสิบสองลมล่องคอยจ้องมองทาง
ใครเขาควงแขนมีแฟนสุขสม ท่ามกลางสายลมมีคู่เคียงข้าง แต่น้องต้องยืนเดียวได้ข้างกายมีแค่ต่อฟางอยากรู้ใจคนเสียจังเป็นยังบ่จำสัญญา
สัญญาอยู่หน้าปีนั้นสัญญาอยู่หน้าปีนั้นเฮาคุยกันอยู่ข้างคนคอยไอ้สาบานก็มันจอยๆลงคอยกิดน้ำพ่อแต่ดำหน้าแล้วรถสองแถวพาไอ้ไก่ห่างบอกว่าไปหางานรับจ้างเสร็จแล้วสิอวยคืนน้องมายืนซ่อมซอเกี่ยวข้าวดอรอไอ้กลางทงเกี่ยวข้าวหอมไอ้ก็ยังบ่คงหลงจุยอยู่บอนได้
คิดไปหอดคำคนลือคมเขี้ยวบาดมือเจ็บจนมีน้ำตาเขาบอกว่าอายอยู่ในเมืองหลวงเริงราลอยหน้าลอยตาควงสาวเที่ยวบาร์ทุกคืน
อายคงลืมสิโน สัญญาข้าวดอทิ้งคนรอสะเอินก้มเกี่ยวข้าวดอรออายพาใจกลับคืนก้มเกี่ยวข้าวดอรออายพาใจกลับคืนถ้ามีคนอื่นช่วยส่งข่าวมาให้รู้ตัว
อย่าตัวให้น้องคอยฟันจออย่าตัวให้น้องคอยฟันจอเกี่ยวเขาดอรอไอายมิดมีไอายหมู่เขาสิเที่ยวมานังจียังยอผู้เบาหายก็เกี่ยวเข้าไปน้ำตาไหลออกตาปล่อยบักฮากับผสมเขียดแหงลงไฟสีแสงอยู่ใส่นอลืมห่วงข้าวดอ แล้วบ่ อายเออ
และนี่คือคุณกิ๊กรุ่งนภาครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ก็น่ารักดีนะผมว่ามันเป็นความน่ารักนะครับคุณผู้ชมว่าให้นึกว่ามันเป็นโชว์ก็แล้วกันนะครับอ่ะเดี๋ยวถามน้องกิ๊กดีกว่าว่ามันเป็นยังไงครับ
ก่อนหน้านี้น้องก็อาจจะมีความกังวลบ้างแล้วก็วันนี้ก็บอกน้องว่าให้น้องสนุกอาจจะมีสำเนียงที่ยังไม่เป๊ะ
ค่ะ ค่ะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ
ครับ
บางครั้งการที่สมบูรณ์แบบทุกอย่างก็ไม่ใช่ว่ามันจะดีที่สุด นะคะแต่พี่กิ๊กบอกว่ามันเป็นธรรมชาติมากน่ารักค่ะ
นี่แหละฮะ ผมว่าเสน่ห์ของการแสดงสดมันคือความธรรมชาติที่มันเกิดขึ้นนะแต่สำหรับกรรมการพี่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาจะคิดอย่างนั้นหรือเปล่าอ่าเดี๋ยวต้องมาถามแล้วล่ะฮะ
แน่นอนเราก็ต้องให้อภัยอยู่แล้วล่ะ
ครับ
ว่าเรื่องเรื่องสำเนียงภาษาท้องถิ่นใช่ป่ะแหม คนเหนือมาเราอีสาน ใช่ป่ะ
ใช่
เออก็มันก็เลย มีแผลเล็กๆน้อยๆ
ครับ
เพราะบางบางคำสำเนียงมันมันเอื้อกับตัวโน้ตดนตรีไปไง
ครับ
พอสำเนียงไม่ได้มันก็จะออกเพี้ยนนิดหน่อย
ครับ
เขาเรียกว่าอยู่ในวรรณยุกต์
เออใช่
ของภาษาอีสานน่ะเพราะถ้าเกิดมันวรรณยุกต์ไม่ถูกเมโลดี้มันก็พลาดไปด้วยมันก็เป็นอย่างนี้ทั้งเพลงเป็นริ้วๆริ้วๆเล็กๆน้อยๆจริงมันไม่ไม่มีใครทำได้มาก่อนแต่เราต้องฟังเรื่อยๆแล้วก็จับหลัก พอมันได้ปุ๊บมันจะร้องได้ลื่นเลยจริงๆนี่เรื่องจริง
เอาขอบคุณพี่หนูกับพี่เท่งครับ
ขอบคุณค่ะ
อ้าวคุณผู้ชมครับให้กำลังใจเลยในรอบนี้นะครับสำหรับศิลปินคนที่ยี่สิบเจ็ดนะฮะมาลุ้นพร้อมกันว่าน้องเนยจะทำคะแนนไปได้เท่าไหร่ครับขออุปกรณ์ให้กับน้องกิ๊กด้วยครับ ผมขออนุญาตเริ่มต้นที่พี่เท่งก่อนนะครับเอาละฮะ วาดรูปเสร็จยังครับ โอ้ยพ่อคุณเอ๋ยอ่ะมาลุ้นคะแนนพร้อมกันครับว่าพี่เท่งจะให้ กี่คะแนนครับ และพี่เท่ง ให้ แปดคะแนนครับ เบาๆเบาๆอ่ะเข้าไปฝั่งพี่หนูกันบ้างครับมาลุ้นพร้อมกันนะครับว่าในรอบนี้พี่หนูจะ ให้ กี่คะแนนครับ และพี่หนู ให้ อะไรของเขาอะ
นี่
แปดคะแนน
มองไม่เห็น
นี่ทีมงานพาแกไปวาดรูปอะไรให้เสร็จได้ไหม เอาดินสอปากกาให้แกแบบวาดวันหลังมัดมือแกสักข้างหนึ่งนี้เอ
ไว้ข้างเดียววาดได้
ออ่ารวมตอนนี้นะฮะสิบหกคะแนนนะครับยังขาดอีกเพียงแค่เจ็ดคะแนนเท่านั้นเองต้องมาลุ้นที่คุณกิ๊กนะครับว่าจะให้ กี่คะแนนครับ และคุณกิ๊ก ให้ เก้าคะแนนโอ้โห รวมทั้งหมดเป็นยี่สิบห้าคะแนนนะครับผ่านและได้รับเงินรางวัลสะสมเพิ่มไปอีก ห้าพัน บาทรวมของเดิมเป็น หนึ่งแสนแปดหมื่น บาท พี่เท่งกับพี่หนูให้แปดคะแนนครับ
นอนนอนเลยเกือบจะปริ่มปริ่มลงมาข้างล่างนิดนึงแปะแปะล่างเพราะหนึ่งเขาไม่ผิดเนื้อถ้าผิดเนื้อเนี่ยเจ็ดแน่ๆแต่ผิดในเรื่องของเมโลดี้มันเล็กๆน้อยๆเดี๋ยวมันจะได้เดี๋ยวมันจะไม่ได้อย่างที่บอกมันเป็นเรื่องของสำเนียงที่มันไม่ไม่ไม่ถูกต้องแค่นั้นเอง
เป็นแปดล่างๆครับ ครับ อ้าวขอบคุณพี่หนูพี่เท่งครับ
ขอบคุณค่ะ
อันนี้ก็ต้องยอมรับนะคุณผู้ชมครับว่ามันไม่หมูจริงแต่ที่แปลกครับเซอร์ไพรส์มากเลยน้องกิ๊กให้เก้าคะแนนเพราะอะไรครับ
การเป็นหมอลำการร้องหมอลำเป็นอะไรที่ยากมาก เนื้อก็เป็นส่วนหนึ่งแล้วก็ที่สำคัญคือสำเนียงการที่ตั้งใจทำอะไรสักอย่างหนึ่งแล้ว ทำออกมาแล้วมันออกมาได้ธรรมชาติหนูถือว่าประสบความสำเร็จแล้วน้องทำได้ดีแล้วก็น่ารักมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ
คุณกิ๊กครับ จะมีผลงานอะไรให้คุณผู้ชมได้ติดตามไหมครับ
เป็นเพลงเร็วค่ะ
บอกได้ไหมว่าชื่อเพลงชื่ออะไร
ของฮักค่ะ
ของฮัก
ของฮัก
ร้องเลยแล้วกันนะ ได้ไหม
ตกหลุมฮัก เป็นการท้าวอน บ่อาจถอนหัวใจให้เศร้าฮักอายได้เลยมื้อนี้พอแค่นี้ค่ะ
โอเคเอาติดตามด้วยนะครับของฮักนะครับคุณกิ๊กรุ่งนภาครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
คุณกิ๊กครับ
ค่ะพอพอหนูร้องเสร็จพี่เขาก็บอกว่าการร้องพี่ไม่ได้เป็นห่วงแต่ว่าสำเนียงเขาบอกว่าการที่จะร้องเพลงหมอลำได้ ต้อง ฝึกฝนนานมาก คือเราต้องหัดพูดเลยค่ะพูดภาษาอีสาน ตอนนี้หนูก็เหลือศิลปินอีกแค่สามท่านเท่านั้นหนูจะทำให้เต็มที่ที่สุดแล้วก็หนูจะเอาคอมเมนต์ของกรรมการมาปรับแล้วก็พัฒนาวิธีการร้องให้มันดีขึ้นมากกว่านี้ค่ะ
สุดยอดจริงๆเลยนะครับน้องเนยตอนนี้เธอได้ผ่านศิลปินท่านที่สิบเจ็ดของเราไปได้ถือว่าทำออกมาได้ดีเลยทีเดียวแล้วช่วงหน้าศิลปินชุดสุดท้ายของเธอจะเป็นใครเธอจะก้าวไปถึงเส้นทางฝันแล้วกลายเป็นแชมป์คนที่สี่ของรายการนักร้องสองไมค์ไปได้หรือไม่ช่วงหน้าห้ามพลาด
ถ้าผ่านด่านนี้ไปได้ น้องเนย คือแชมป์ ในรายการนักร้องสองไมค์คนล่าสุดทันที และ นี่คือศิลปินคนต่อไปครับเชิญ
ให้กี่คนที่จะเคียงข้างกัน